เร่งหาทางออกเงินอ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตัน ดึงเงินกองทุนอ้อยช่วย ชาวไร่อ้อยบุกทวงเงินตัดอ้อยสดถึงกระทรวงจ่อชงครม.ขยายเวลาจ่ายเงินเพิ่มพร้อมดึงเงินกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย สามสิบเอ็ด บาทต่อตันแก้ปัญหาเผาอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ทำให้ได้ค่าชดเชยเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อตัน นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งหาทางออกหลังชาวไร่อ้อยบุกทวงเงินตัดอ้อยสดถึงกระทรวงจอชงครม.ขยายเวลาจ่ายเงินเพิ่มพร้อมดึงเงินกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย สามสิบเอ็ด บาทต่อตันแก้ปัญหาเผาอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ทำให้ได้ค่าชดเชยเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อตัน นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยหลังผู้แทนสี่องค์กรชาวไร่อ้อยประกอบด้วยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยเข้าพบเพื่อขอความช่วยเหลือการจ่ายเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด และแก้ไขปัญหาราคาอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ว่าตนได้รับทราบเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับความเดือดร้อนแล้วโดยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วนจะขอรับไปประสานงานและเร่งหาทางออกให้กับทุกฝ่ายรวมทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยตนมีความตั้งใจที่จะทำให้ได้มากที่สุดภายในระยะเวลาที่จำกัด สำหรับความคืบหน้าการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีในอัตรา หกสิบเก้า บาทต่อตันข้อมูลณวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า รายคิดเป็น เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์และอยู่ระหว่างการนำเสนอคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกน.เพื่อพิจารณาขยายระยะเวลาการจ่ายเงินช่วยเหลือและเสนอเพื่อขอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเพื่อจ่ายเงินเพิ่มเติมให้แก่ชาวไร่อ้อยที่มีคุณสมบัติตามที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกน.ให้ความเห็นชอบ นอกจากนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังผลักดันการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด โดยใช้เงินงบประมาณจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายในอัตรา สามสิบเอ็ด บาทต่อตันเพื่อยกระดับการแก้ไขปัญหาผออ้อยอย่างยั่งยืนซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนกทและคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกนโดยผู้แทนชาวไร่อ้อยผู้แทนโรงงานและผู้แทนภาครัฐร่วมเป็นคณะกรรมการผมเข้าใจในสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องการเป็นอย่างดีในฤดูการผลิตที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐเป็นอย่างดีในการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ตัวเลขเผาอ้อยต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สิบสี่จุดแปดห หกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้รับการชื่นชมจากทุกฝ่าย และในสิ่งที่พี่น้องชาวไร่อ้อยขอมา ผมตั้งใจที่จะทำทันที ซึ่งในสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ช่วยกันทำจนประสบความสำเร็จในฤดูการผลิตที่ผ่านมา ก็อยากจะขอความร่วมมือให้ช่วยกันต่อไป
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ